น้ำเข้าเครื่องยนต์สังเกตดูง่ายเวลาเปิดฝาวาล์วออกมาก็จะมี คราบ แบบนี้คล้ายๆนม ปกติแล้วน้ำมันเครื่องจะสีดำแต่นี่น้ำมันเครื่องผสมคล้ายๆมีน้ำผสมเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเหล็กนั้นที่ เหล็กก็จะขึ้นเป็นสนิม เป็นสนิมเหล็ก เพราะน้ำนั่นเอง ผลกระทบที่ตามมาเมื่อเป็นเช่นนั้นทำให้หม้อน้ำในรถยนต์ของท่านนั้นเกิดการอุดตัน การอุดตันนั้นส่วนมากแล้วจะพูดถึงการตันของตะกันหรือสนิมแต่การตันลักษณะที่เกิดจากน้ำมันเครื่องไหลแล้วกระจุกตัวตามเส้นต่างๆของท่อทางเดินของน้ำนั้นจึงเป็นที่มาของความร้อนในรถยนต์ของท่านนั้นขึ้นสูงเนื่องจากว่าน้ำนั้นไหลวนไม่สะดวกนั่นเอง 6 สาเหตุต่อไปนี้คือสิ่งที่ทำให้รถยนต์ของท่านนั้น มีความชำรุดเสียหายซึ่งเกิดจากน้ำมันหล่อลื่นนั้นไหลเข้าไปผสมในน้ำหล่อเย็นในเครื่องยนต์นั่นเอง สิ่งแรกที่มีผลทำให้เครื่องยนต์ของท่านนั้นมีปัญหาอย่างที่พูดมานั่นก็คือ oil cooler oil cooler นั้น ถ้าติดตั้งอยู่ที่เกียร์เราเรียกว่า oil cooler เกียร์ ถ้าติดตั้งอยู่ที่เครื่องยนต์เราเรียกว่า oil cooler สำหรับเครื่องยนต์ ทั้งสองอย่างนี้หน้าที่หลักของมันก็คือ ลดความร้อนให้กับน้ำมันหล่อลื่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นที่ผมจะพูดถึงนี้จะพูดถึงเฉพาะ oil cooler ที่ใช้น้ำนั้น เป็นตัวระบายความร้อนจะไม่พูดถึง oil cooler ที่ใช้อากาศเป็นตัวระบายความร้อน oil cooler นั้น ถ้าเป็นของเครื่องยนต์หรือระบายความร้อนให้กับน้ำมันหล่อลื่นของเครื่องยนต์ น้ำมันที่ออกตรงฝาหม้อน้ำจะออกสีดำๆแต่ถ้า oil ที่ระบายความร้อนให้กับเกียร์นั้น น้ำนั้นที่จะออกมาตรงฝาหม้อน้ำนั้นก็จะออกสีชมพูชมพู หรือเป็นสีของน้ำมันเกียร์นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่ารถยนต์ของท่านจะออกสีอะไรสาเหตุที่น้ำสามารถไหลเข้าไปผสมกับน้ำมันเครื่องได้ที่ผมพูดถึงว่า oil cooler นั้นก็คือ ช่องที่ท่านเห็นนี้ก็คือช่องทางเดินของน้ำช่องทางเดินของน้ำ น้ำก็จะไหลวน ชุดนี้จะถูกติดตั้งไว้ที่เสื้อสูบของเครื่องยนต์ น้ำก็จะไหลวนผ่านจุดนี้โดยมีปั๊มน้ำนั้นขับเคลื่อน ก็จะไหลวนไปตามจุดต่างๆของเครื่องยนต์ที่เป็นโพรงต่างๆไหลออกจากเครื่องยนต์นั้นและไหลเข้าเครื่องยนต์ ครีบด้านในที่เห็นนี้ก็คือเป็นช่องทางเดินของน้ำมันเครื่อง เพราะฉะนั้นแล้ว การเดินของน้ำมันเครื่องก็จะถูกขับด้วยปั๊มน้ำมันเครื่องซึ่งติดตั้งอยู่ในเครื่องยนต์ การเดินของน้ำนั้นก็จะถูก ขับเคลื่อนด้วยปั๊มน้ำซึ่งติดตั้งอยู่หน้าเครื่องยนต์และมีสายพานเป็นตัวหมุน เพราะแล้วสองสิ่งนี้ก็ต่างคนต่างวิ่งหรือต่างคนต่างเคลื่อนที่อยู่คนละช่องกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ oil cooler นั้นเกิดการบกพร่อง ข้อแรกก็คือ ตัวอลูมิเนียมหรือ oil cooler นั้น ผุ เนื่องจากว่าแช่อยู่ในน้ำตลอดเวลา ทำให้น้ำนั้นสามารถเข้าไปด้านในได้ จุดที่สองก็คือ ซิลิโคนหรือว่ากาว หรือว่าปะเก็นนั้นใส่ไม่ถูกต้อง หรือใส่ปะเก็นไม่ดี เนื่องจากว่าจุดสัมผัสของ oil cooler นั้น จะถูกติดตั้งและยึดไว้ด้วยน็อตอีกฝั่งตรงข้าม เพราะนั้น นี่คือหน้าแปลน ส่วนด้านนอกที่ท่านเห็น และด้านในก็จะเป็นหน้าแปลน หน้าแปลนสองหน้าแปลนก็จะถูกยึดติดด้วยกัน และจะต้องมีประเก็น หรือซิลิโคนติดตั้งสัมผัสไว้เพื่อไม่ให้เกิดการรั่วไหลนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อซิลิโคนหรือประเก็นไม่มีหรือชำรุดเสียหายหรือประกอบไม่ถูกต้อง มันจึงเป็นที่มาของน้ำและน้ำมันเครื่องนั้นไหลเข้าไปผสมกันนั่นเอง จุดถัดมาที่ทำให้น้ำมันเครื่องนั้นสามารถไหลเข้าไปผสมกับน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์ของท่านได้ นั่นคือปะเก็นนั้นชำรุดเสียหาย การชำรุดเสียหายของปะเก็นแต่ละจุดนั้นส่งผลกระทบให้ต่างกัน สิ่งที่เกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ถ้ามีน้ำไหลเข้าไปผสมกับจุดแรกนั่นก็คือ เป็นรูน้ำมัน รูน้ำมันที่อยู่ในโพรงของเสื้อสูบ แล้วจะไหลผ่าน รูของปะเก็น เพื่อส่งน้ำมันนั้นขึ้นไปข้างบนนั่นก็คือฝาสูบนั่นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อรูน้ำมัน จุดนี้ แตก นี่คือรูน้ำ รูน้ำก็คือช่องโพรงที่เห็นนี้ มันก็จะไหลเฉพาะน้ำไม่สามารถไหลเข้ามาหารูนี้ได้ เพราะฉะนั้นตัวที่คั่นกลางระหว่างน้ำกับน้ำมันนั้นก็คือ ปะเก็น ปะเก็นนั้นมีหน้าที่เป็นซีลเพื่อป้องกันการรั่วไหลของน้ำเข้ากับน้ำมันเครื่อง ป้องกันการไหลของกำลังอัดในลูกสูบ และป้องกันการรั่วไหลของแก๊สที่เกิดระหว่างการจุดระเบิดลุกเผาไหม้ส่วนผสมระหว่างน้ำมันกับอากาศ เพราะฉะนั้นถ้ารั่วตรงกลางระหว่างสูบ มันก็จะเกิดการจุดระเบิดข้ามช่อง หมายถึงเครื่องยนต์นั้นเดินไม่เรียบ เดินไม่มีกำลัง เมื่อไหร่ก็ตามที่ปะเก็นนั้นขาดระหว่าง จุดนี้มาหาโพรงของทางเดินของน้ำสิ่งที่ตามมาก็คือจะมีกำลังอัดหรือแรงลมนั้น ที่เกิดจากการลุกไหม้ในส่วนผสมในห้องเผาไหม้ เล็ดลอดเข้ามา นั่นคือน้ำดันออกนะ